จำอวดหน้าด้านลิเกสามย่านมิจฉาชีพเผลอกลางเวทีขอชนะจนได้ไอ้ทอนทิมต๋อมคืนเวทีการเมืองสวัสดีมิตรรักแฟนคลับ King-โพธิ์แดงทุกๆท่านเมื่อวันนี้มีการแสดงจำอวดหน้าด้านผสมลิเกสามย่านมิจฉาชีพทางการเมืองของพรรคส้วมเน่าโดยครั้งนี้มันมีไฮไลท์ตรงที่พรรคของมันได้ไอ้พิธานายกว่าวหรือไอ้พิธาคิโอเด็กเลี้ยงแกะลวงโลกหรือไอ้อายุน้อยร้อยเรื่องลวงกลับมาขึ้นเวทีปราศัยเรียกคะแนนนิยมจากสาวกแม่ไอ้ฮาเนอแทนที่จะขึ้นมาอัพราคาให้พวกพ้องกลับกลายเป็นขึ้นมาโดนแขวนด่าประจานแทนไอ้ธนาธรซะงั้นพวกเราลองดูคอมเมนต์ชาวเน็ตแจกคอกันยาวเหยียดเต็มฟีดเลยพี่น้องโอ้ไอ้สักเอ๋ยแม่มารับคอแทนไอ้ทอนกับพวกของมันแท้ๆเลยที่ก่อนหน้านี้เคยโดนโครงการคอล้านตัวจากประชาชนกันมาทั่วหน้าแล้ววันนี้ไอ้ว่าวรับกันไปเต็มๆเลยพี่น้องแต่ถ้าพวกเราได้ฟังมันปราศัยก็จะพบว่าไอ้ว่าวมีความโอหังอวดดีไม่มีสำนึกไม่นึกถึงผลกรรมการกระทำที่เคยทำอะไรไว้ทั้งสิ้นนั่นก็เพราะมันกับพรรคพวกอีกหลายคนกำลังจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตจากคดี สี่สิบสี่ สสก้าวไกลลงชื่อแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง แต่เมื่อวันนี้มันยังล่อลวงด้วยคะแนนเสียงที่มันประกาศว่าเลือกส้มเน่าให้ชนะแบบยาวๆเอาไอ้เทงเข้าทำเนียบสองสมัยแปดปีเพื่อวันนั้นไอ้ทอนไอ้ทิมไอ้ต๋อมและไอ้กระปิโบจะพ้นโทษกลับมาแบบฟูลทีมถุย
ชายสุดที่รักของผมสองคนธนาธรปิยบุตรอนาคตใหม่กลับมาให้หมดแปดปีพิธาชัยธวัฒน์ก้าวไกลกลับมาพอดี
โถไอ้ว่าวรู้แก่ใจว่าชะตาพวกมึงขาดไม่เกินปีนี้ยังเสือกล่อลวงด้วยความหวังลมๆแรงๆกวาดคะแนนเสียงซะอีกนอกจากนี้ไอ้ลิเกว่าวยังเพ้อว่าจะมีประชาชนอีกสามกลุ่มที่จะหันมาเลือกพรรคมันได้แก่กลุ่มที่อาจไม่ไปเลือกตั้งสิบสองล้านคนกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใครอีกเจ็ดล้านคนและกลุ่มคนที่จะเลือกตั้งเป็นครั้งแรกในชีวิตสองล้านสี่แสนคนหากทั้งสามกลุ่มนี้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกพรรคมันมันก็จะชนะอย่างขาดลอยแน่นอนอ้าวไอ้เฮ่ไหนมึงเคยประกาศไว้ตอนแรกว่าพรรคมึงจะชนะถล่มทลายได้สองร้อยห้าสิบเสียงแน่นอนมาวันนี้เสือกมาบอกว่าต้องมาพึ่งคะแนนจากคนสามกลุ่มนี้อีกอีกยี่สิบกว่าล้านเสียงโถไอ้ทิมทศมิตรฉาชีพเอ๋ย
รอบตัวมันสิบทิศมีแต่มิตรไงละจ๊ะ
มึงลืมไปแล้วเหรอว่าเฉพาะคะแนนสิบสี่ล้านเสียงที่เคยเลือกพวกมันเอาไว้ครั้งก่อนตอนนี้เขาเมินหน้าหนีเพราะวีรกรรมระยำหมาของพวกมึงตลอดหลายปีที่ผ่านมาเหลือถึงห้าล้านเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยแล้วมึงยังจะหวังจากคนที่เขาไม่ไปเลือกตั้งยังจะหวังจากคนที่รอตัดสินใจอีกเหรอวะคนที่เขารอการตัดสินใจเขาตัดพรรคมึงออกไปตั้งแต่ตัวแรกเลยส่วนอีกสองล้านกว่าเสียงที่จะได้เลือกตั้งครั้งแรกมึงยังไม่รู้อีกเหรอว่าเด็กๆรุ่นนี้เขาเทใจให้ไอ้เต้กันหมดแหละเด็กๆเขาอยากเห็นพี่เต้เป็นนายกอวกาศควบตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ไปด้วยเด็กรุ่นนี้เขาไม่เลือกพวกมึงหรอกที่หลอกใช้เยาวชนรุ่นพี่ให้กลายเป็นพวกสามกีบแล้วต้องไปรับโทษแทนพวกมึงนะเว้ยเฮ้ยแม่ไอ้ศักดิ์เอ๋ยอ้ออ้อแล้วไอ้ทิมทศมิตรเนี่ยยังไม่หยุดเอาลูกสาวมาหาแดกทางการเมืองอีกด้วยนะพี่น้องเพราะมันพูดไว้เองว่าเอาให้ยาวพอที่ลูกสาวมันจะได้มาเลือกตั้งเอามันกลับไปเป็นนายกทุย
เอาให้ยาว ยาวพอที่ให้ลูกสาวผมกลับมาเลือกผมกลับมาได้เนี่ย
พวกเราลองคิดกันเองนะว่าสภาพพรรคมันในปีนี้กับตอนปี หกหก แม่มต่างกันราวฟ้ากับเหว ปี หกหก นั้นกระแสเบื่อลุงท่วมชั้นบรรยากาศประเทศไทยเลย มันเลยได้คะแนนไปเพียบเลยไง แต่หลังจากนั้นความระกำตำบอนของพรรคมันก็หลุดให้เห็นกันทุกวี่ทุกวัน จนล่วงเลยมาถึงวันนี้ คนในพรรคยังโดนสอยโดนจับคดีร้ายแรงกันอยู่เลย กระแสมันเป็นแบบนี้ไง ถึงทำให้ไอ้ธนาธรเจ๊กบฏต้องลงแรงหาเสียงด้วยตัวเอง แล้วก็ต้องไปลากไอ้ลิเกว่านางเรือประมงมาลงแถวสามย่านกับสมุทรปราการเพื่อเข้ามาล่อลวงคะแนนเสียง แต่หารู้ไหมพวกมึงกับพรรคมึงก็จะได้แค่คะแนนจากคนกลุ่มเดิมที่ยังคงสภาพเป็นส้มเน่าเทาแท้แค่นั้นแหละ ส่วนส้มกลุ่มเดิมเขาเลิกเน่าไม่อยากเทาไปกับมึงเขาเปลี่ยนใจไปกันหมดแล้ว ไอ้พรรคส้มเน่าใจเทาไอ้พม่า บี อาร์ เอ็น ขแมเมียนประเอ๋ย
แม่ปะโถ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ King-โพธิ์แดงกันด้วยนะจ๊ะ